Go into a rainy season.
Yeah, rainy season.
Neranjara.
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 No water.
No water yet.
You? ที่มองข้างนอกดูเล็กๆ
เป็นที่อยู่อาศัยของพระทั้งสาม
ทางที่นี่พาทั้งหมดเลย
ทุกลงไปทำด้วยดินทำด้วยดิน ทำด้วยดินทำด้วยหินธรรมดาไม่มี
แต่ตรงนู้นไม่เป็นไร
ตรงนี้ไม่เป็นไรนี่คือ
อะไร
เข้าหลังมือ
นี่เป็นอะไร
เป็นที่เก็บศพ
ที่เก็บศพ
ของอีกศาสนาหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นของเก่า
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ครับ สมัยโน้นแต่นี่ของคนไทยเรามีพระมาทีหลังสมัยก่อนเมื่อปีพศสลับกันแต่พอยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเงินทองเนี่ยก็ เป็นที่ปรารถนาของคนเขาก็เอาไป ก็เหลือเป็น ผู้ศรัทธามาเห็นพุทธรูป พระท่านนะนั่งให้นั่งท่าน นั่งแล้วจะไม่ปวดหลัง ถ้าเกิดนั่งแล้วเกิดพอใจได้นิมิตดีเชิญ นั่ง
ถึงแล้วนะ
อันที่พุทธศาสนิกทั้งหลายมาถึงพุทธคยาแล้วได้ปฏิบัติ นำเข้าสู่ เป็นผู้นำของนรชน เมื่อมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้ว ก็จะได้นำพาปฏิบัติ ในกิจของ พระพุทธองค์ที่ทรงตรัสรู้ชาตินาถที่ ทรงเจริญพระชนมายุ ที่ตั้งใจเข้ามารับภาระ ธุระของบ้านเมือง วันนี้จะนำพาท่านได้ปฏิบัติต่อไป ว่าตามอิติสุขโต อรหังพุทโธพระท่าน เป็น ครั้งว่าเป็นมหามงคลขอได้โปรดตั้งใจกล่าวคำบูชา พุทธังปูเชมิ สังฆังปูเชมิ ถึงตรงนี้ขอทุกท่านได้เอ่ยชื่อของลูกเราแล้วก็เอ่ยชื่อครอบครัวเรา อาจจะโอกาสที่เป็นมหามงคลมากราบพุทธเจ้าเองพุทธศาสนา เราก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของศาสนิกคือสมาชิกของพระพุทธเจ้าด้วย อิมินาสกาเรนะ มหาโพธิง ปูเชมิ
ปูเชมิ
ข้าพเจ้าขอบูชาสกาเรนะ มาร สิ่งที่พระเจ้าจงชนะมารก็คือบารมี สร้างความดีให้พ้นมือมารที่แต่ไม่เห็น นั่นคือการพระเจ้าเป็นพระเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วนะโมแปล นะโมคือความนอบน้อม
ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัติ
หายใจเข้าออกลึกๆวันนี้เป็นมงคลของประเทศเรา
ภูมิพโล มหา พุทธังภะคะวะคาโต ภะคะวะ
มัดเลยครับ จะน้ำตัดด้วยกัน มัด ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกท่านขัดนะ สาธุดังๆมาพร้อมกัน
สาธุ สาธุ สา
ติดตรงไหนจ๊ะ
ตรงนี้จะเป็นที่บัลลังก์
ภาพ
ให้นะ
ไหวนะ
ทำมาเป็น
ได้นะ อยู่กันหยิบขึ้น
นี่ลาว อะไร จะมาจะใส่ลาวบ่ จะผ่าจะผ่า
อืม
เครื่องเทศกะทิไงกะทิ
ใช่ไหม